อ้าวนี่พาลูกค้าใหม่เข้ามาดูรถเหมือนกันเหรอเนี่ย
จะไปเสียเวลาคนแบบนั้นอยู่ทำไมกัน รีบมาดูแลฉันเนี่ย
วันนี้รับสักกี่คันดีครับ
รับสามคันไปเลย ฉันจะซื้อให้คนที่ไม่มีปัญญาซื้อมันดู
ใครไม่มีปัญญาซื้อนะ พ่อหนุ่มขอน้ำเย็นๆกินสักแก้วสิ
โอ้ลุง ลุงเข้ามาได้ไงเนี่ย สภาพอย่างลุงนี่ดูแล้วไม่น่าซื้อรถนะ น่ามาขอความช่วยเหลือมากกว่าวะฮะ
ก็ขอน้ำกินแก้วนี่ไงไม่ได้ยินเหรอ
น้ำ
เออ
เอ้าลุงแล้วเมื่อกี้ก็ไม่บอกอ่ะ
ก็บอกไปแล้วไงเราไม่ได้ฟังเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวลุงนั่งก่อนเดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้กิน
เออดีดีดีอืม
น้ำครับคุณลุง
อ้าวขอบใจ
ได้
อืมเออ อืม โอเค ไอ้หนุ่ม เราเองก็เป็นคนดีมีน้ำใจนะ แล้วเมื่อกี้ทำไมถึงแสดงบทท่าทางอย่างนั้น ถ้าลุงจะมาซื้อรถเนี่ยแล้วก็แสดงท่าทางกิริยาแบบนั้นกับลุงมาเลย
โอ้ยไม่หรอกลุง เมื่อก่อนอ่ะผมก็ทำดีกับทุกคนนั่นแหละ
อืม
ใครจะเป็นยังไงแต่งตัวแบบไหนผมก็ทำดีหมด แต่ตั้งแต่ ผมมาทำงานที่นี่นะลุง ผมยังขายรถไม่ได้สักคันเลยอะ
อืม
แล้วเนี่ย จะครบโปรสามเดือนแล้วแล้วถ้าผมยังขายไม่ได้อยู่อย่างนี้นะลุง โชว์รูมไม่จ้างผมต่อแน่เลยวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วด้วย แต่ผมก็สังเกตนะลุงผมก็มีความพยายามของผมนะผมลองสังเกตรุ่นพี่ที่เขาเป็นเซลล์ที่เนี่ยมาก่อนเนี่ย
อืม
ว่าเขาทำยังไง
ก็ทำไง
ก็ทำแบบที่ผมทำกับลุงตอนแรกนั่นแหละ ใครแต่งตัวไม่ดีเขาก็ไล่กลับไปไม่บริการใครแต่งตัวดีๆเขาก็บริการดี
อืม
พวกเราเขาก็ขายได้หลายคันเลยลุง
อืม แล้วเราไม่เคยเจอคนแต่งตัวดีๆมาซื้อบ้างเหรอ
โอ้ยจะเจอได้ไงลุง
อ้าว
ไอ้คนแต่งตัวดีๆมารุ่นพี่ผมก็เอาไปหมดไงแล้วเขาก็เอาแต่คนแต่งตัวไม่ดีมาให้ผมบริการ สุดท้ายเขาก็ขายได้ผมก็ขายไม่ได้แล้วเนี่ย ผมนะ ยังไม่เคยเจอเลยลุงไอ้พวกที่แบบแต่งตัวไม่ดีมาเงินเต็มกระเป๋าแบบในหนังเนี่ย
เออไอ้หนุ่ม วันนี้เองโชคดีละ
โชคดี
อืม
นี่ โชคดียังไงลุงนี่ลุงอย่ามาบอกนะว่าลุงจะมาช่วยผมซื้อรถสักคันวันเนี้ยอะ
ไม่ เอาไปเดี๋ยวตามลุงเข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างใน
เออไปไปตามข้างในเดี๋ยวรู้เอง
นี่นะครับ คันนี้นะครับ แหลมเลยนะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ้าว นี่พาลูกค้าใหม่เข้ามาดูรถเหมือนกันเหรอเนี่ยโอ้ยแต่ดูจากสภาพแล้วนี่ดู ไม่น่าเข้ามาซื้อรถนะ ดูเหมือนจะมาเก็บขยะขายซะมากกว่ามั้งเนี่ย
ไอ้หนุ่มคนเนี้ยเหรอที่บอกเป็นรุ่นพี่ที่เราเล่าให้ฟัง
ใช่ครับวันนี้แหละครับ
ช่วยบอกมันหน่อยนะ ว่ามันอย่าเสพละครสั้นให้มันมาก
ได้ครับ
ฮะ นี่ก็หมดหนทางแล้วสินะ ถึงได้พาลูกค้าแบบนี้เข้ามาได้เนี่ย เออแต่ก็อย่างว่านะ วันนี้โอกาสสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่ไหมถ้าเกิดว่าวันนี้ขายรถยังไม่ได้อีกแล้วก็ แกคงยังไม่ได้อยู่ที่นี่ <laughs> เอาว่าไงครับลุง สนใจช่วยน้องผมซื้อรถมาสักคันไหมฮะ เออแต่ดูแล้วนี่ท่าทางจะช่วยซื้อไม่ได้มั้งเนี่ย สงสัยช่วยตัวเองยังลำบากเลยใช่ไหมอะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีมีคุณผู้หญิงท่านนั้นนะฮะ ก็เขาสนใจอยากจะออกรถสักสองสามคันนะ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตขอตัวไปดู ลูกค้าผมก่อน
นี่ จะไปเสียเวลาคนแบบนั้นอยู่ทำไมกัน รีบมาดูแลฉันเนี่ย มาดูแลคนแบบนั้นมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกโอ้ยคิดว่าจะเหมือนหนังสั้นกุลิฟิล์มหรือไง นี่มาแล้ว
ไอ้ ดูแลลูกค้าให้ดีแล้วกัน <laughs> ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง เดี๋ยวผมจะรีบไปเตรียมเอกสารให้นะครับ ว่าแต่วันนี้รับสักกี่คันดีครับ
วันนี้เหรอ รับสามคันไปเลย ฉันจะซื้อให้คนที่ไม่มีปัญญาซื้อมันดู รีบจัดการให้ฉันเลยนะ
ได้ครับรอสักครู่ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปจัดการให้ครับ
อืมเมื่อกี้ได้ยินว่า ใครไม่มีปัญญาซื้อนะ
นี่ลุง ลุงอย่าบอกนะ ว่าลุงมีปัญญาซื้อรถพวกนี้ รถนะคะลุง ราคาเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ใช่ห้าบาทสิบบาท หรือว่าคุณลุงคิดว่าไปซื้อของในตลาดสดหรือไงคะ
ได้ยินว่าคุณซื้อสามคันใช่ไหม อืมผมเอาห้าคัน
ห้าคัน
ห้าคัน <laughs>
นี่ลุง ลุงคิดว่าลุงเป็นพระเอกในละครเหรอคะ
อืม
จะพูดจะจาอะไร จะล้อเล่นอะไรเนี่ย ให้มันพอดีพอดีนะคะ มันไม่ขำเลยค่ะ มันไม่ขำเลยอะโอ้โห พูดอะไรก็ดูสภาพหน่อยนะคะคุณลุง
ลุงจะเล่นอะไรก็ เล่นไปนะครับ แต่ว่าผมไม่มีเวลามาเล่นตลกกับลุงนะครับ เสียเวลาผมนะ
ถ้าเราจะมาเสียเวลากับฉันทำไม ฉันไม่ซื้อกับเรา ฉันซื้อกับไอ้หนุ่มนี่
ฮะ ลุง ลุงพูดอะไรเนี่ย ลุงจะล้อเล่นอะไรลุงก็ล้อเล่นดีๆหน่อยเดี๋ยวผมก็ยิ่งเดือดร้อนหรอกล้อเล่นเงี้ย
ใครบอกว่าฉันล้อเล่นเนี่ยฉันโอนเงินมาที่ร้านแล้วเนี่ยหกล้าน
เฮ้ยนี่ลุง โอนเงินมาจริงๆเหรอเนี่ย
ก็เอาจริงอะสิไม่จะโอนไปทำไม เธอเดี๋ยวไปจัดการเอกสารให้เรียบร้อยแล้วกัน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้แต่ว่าแต่ลุงจะเอารถรถอะไรครับคันไหนบ้างครับ
เราไปดูมาให้แล้วกันเอาดีๆมาแล้วกัน
โอ้ได้ครับได้ครับลุงเดี๋ยวผมจัดการให้ทันทีเลยครับ
เออคุณนายครับเดี๋ยวผมรีบไปจัดการเอกสารให้เลยดีกว่าครับ
นี่ลุง ลุงคิดว่าลุงรวยมาจากไหนฮะ ซื้อรถทีสี่ห้าคันแบบนี้เนี่ยฮะทำเป็น show off หรือไง โอ้โห นี่พนักงาน ฉันขอเพิ่มเป็นสิบคัน
เอาจริงเหรอครับ
ใช่ ก็จริงนะสิ ฉันไม่ได้พูดเล่น
โอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปจัดการให้เลยครับ
เดี๋ยวเธอไม่ต้องไป ฉันขอซื้อรถทั้งหมดในโชว์รูมนี้ ถ้าคุณนายอยากจะได้ก็ไปซื้อที่อื่น
<laughs> นี่ลุง พูดให้มันน้อยๆหน่อยนะ นี่แก่จนสมองมันเลอะเลือนหมดแล้วเหรอ คิดว่าตัวเองเป็นมหาเศรษฐี
ผมโอนจองไปแล้วร้อยล้าน เพราะเห็นว่ารถใน โชว์รูมนี่มันเยอะก็เลย โอนเผื่อๆไป ไอ้หนุ่มเดี๋ยวช่วยจัดการให้ฉันทีนะเนี่ย แล้วก็ เตรียมหารถไว้ให้ฉันคันหนึ่ง ฉันจะขับไปทิ้งไว้ที่สนามบิน เพราะเย็นนี้จะกลับไปสวิต
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะไปรอข้างนอกนะ
ครับได้ครับ
โอเคจัดการด้วย
เอ้ยลุงครับ
ว่าไง
นี่ลุงเป็นใครกันครับเนี่ย
ลุงรวย
เอ้ยเนี่ยจัดการเรื่องเอกสารของลุงแกเสร็จเรียบร้อยเหมือนยัง
อ๋อเสร็จแล้วพี่ ลุงแกบอกให้ทิ้งรถไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวแกจะใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวแกให้คนขับรถมาเอาไป
อืมอืมโอเคดีละ
เออว่าแต่ยังไงผมก็ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยผมไว้อะ แย่แน่ๆเลย พี่ผมจะทำไงดีวะ เพราะวันนี้ผมขายรถไม่ได้อะผมไม่รอดแน่ๆเลยอะ คือผมคงไม่ผ่านโปรแน่นอนเลยพี่
ก็ตอนแรกก็บอกให้เอาลูกค้าพี่ไปแกก็ไม่เอาเองนะแกเนี่ยนะ
ผมจะทำแบบนั้นได้ไงพี่ถ้าผมทำแบบนั้นก็เท่ากับว่าผมให้พี่ขายรถให้ดิ
เฮ้ยไอ้น้องแกรอดแล้วเว้ย
รอด รอดแล้วพี่
เห็นลุงคนนั้นไหมเห็นลุงคนนั้นไหม เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย ทำอย่างนั้นจะได้เหรอพี่ลุงแกน่าจะมาซื้อรถแกจะซื้อเหรอวะพี่ ลุงแกเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยลุงรวย เฮ้ยอย่าไปคิดมากเองก็เหมือนน้องพี่แหละถ้าไม่ช่วยเองแล้วพี่จะไปช่วยใครวะโชคดีนะเนี่ยพี่ดูโซเชียลมาเยอะ เออแล้วนี่อย่าลืมแบ่งค่าคอมให้พี่ด้วยแล้วกัน ได้มาเยอะเลยนี่
ไม่มีปัญหา
โอ้ยจ้อยดิหนทางโห พี่ลืมบท นี่คงบอกไอ้จ้อยหมนทางก็สิเนี่ยแต่ก็ยังว่านะ ถึงว่าได้พาลูกค้าแบบนี้เข้ามานะดูแล้วท่าทางจะ แต่ก็ยังว่านะ
โอกาส
เพราะถ้าหากว่าวัน
อะไรของมึงวะพี่
ที่จะได้อยู่ที่เนี่ยนะถ้าหากว่าขายไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย อ้าวว่าไงครับลุง
หัวเราะก่อนดิ
เออ คุณผู้หญิงท่านนั้นเขา จะมาซื้อรถสัก เขา พอดีมีผู้หญิงท่านนั้น
ปล่อยเลย